เดี๋ยวเอามือลงก็ได้นะไม่ต้องนั่งประนมมือนั่งให้สบาย หลวงพ่อจะ ชี้แนะให้เห็นอะไรบางอย่างเนาะ ที่เป็น ความจริงที่มีอยู่ต่อหน้าต่อตา ในขณะปัจจุบัน โดยเริ่มจากว่าให้เราลองพิจารณาร่วมกันว่า ศาลาหอไตรแห่งนี้ นะ บางเวลาก็มีผู้คน ขึ้นมานะ จะเรียกว่ามาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมมาไหว้พระสวดมนต์ บางเวลาก็เยอะ นะ มีทั้ง ผู้หญิงผู้ชาย บางเวลาก็มีเด็ก นะ แล้ว นอกจากนั้น แม้กระทั่ง บางช่วงบางเวลาเนี่ยก็ยังเคยเห็นนะก็จะมีแมวมีหมาขึ้นมาบนศาลาเนี่ย แล้วก็บางทีก็จะเห็น จิ้งจกตุ๊กแก ก็อยู่ในศาลา แต่บางครั้งในศาลา ไม่มีใครเลย ไม่มีผู้คน ไม่มีหมาไม่มีแมวไม่มีตุ๊กแก นะ แล้วก็จะหมุนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ย นะต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่เริ่มมีศาลาแล้ว ตรงนี้หลวงพ่อจะบอกคือเพื่อแยกแยะให้เห็นว่า ผู้คนหรือว่าหมาแมว ตุ๊กแก กับศาลาเนี่ยมันเป็นคนละสิ่งกัน ศาลาก็อย่างหนึ่งนะสิ่งที่เข้ามาอยู่ในศาลาก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเราแยกได้อย่างนี้ก็ปรากฏว่าไอ้ศาลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนที่ผู้คนจะขึ้นมาก่อนที่แมวหมาจะขึ้นมา ศาลามีอยู่ก่อนแล้ว แต่สิ่งที่ขึ้นมาในศาลาเนี่ยพวกนี้มันจรมาในภายหลัง นะเมื่อเข้ามาแล้วมันก็ต้องออกไป หลวงพ่อไม่เห็นว่ามีสิ่งใดที่เข้ามาในศาลาแล้วจะอยู่ในศาลาตลอดไป นะ สิ่งใดเข้ามาสิ่งนั้นจะต้องออกไป ตรงนี้เพื่อจะเทียบเคียงให้เห็นกับจิตใจของเรา นะ ในจิตในใจก็มีอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโลภความหลง ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตในใจซึ่งก็มีมากมาย นะ แต่บางเวลามันจะนิ่งกริบมันจะเงียบมันจะไม่มีอะไร ความคิด จะเรียกว่าบางครั้งความคิดเกือบไม่มี อารมณ์รักโลภโกรธหลงไม่มี นะ บางคนใช้คำว่ามันนิ่งมันไม่มีอะไร แต่ความไม่มีอะไรอย่างเนี้ยมันก็เหมือนผู้คนที่ขึ้นในศาลาแหละ จะไม่ให้มีอะไรแบบถาวรมันก็เป็นไปไม่ได้ จะให้มีอะไรถาวรมันก็เป็นไปไม่ได้ มันจึงปรากฏความจริงก็คือว่าในใจนี้ เดี๋ยวก็มีสิ่งนั้นจรมา แล้วสิ่งนั้นก็จรออกไป สิ่งใหม่จรมาสิ่งนั้นก็จรออกไป เรียกว่ามันเข้าเข้าออกออก ซึ่งพวกเราก็มีประสบการณ์แล้ว ถ้าได้พิจารณาตามที่หลวงพ่อชี้แนะนะ แม้กระทั่งที่เรามาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ลองสังเกตในใจนะ บางครั้งมันฟุ้งซ่าน มันมีความคิดเยอะ มีความหงุดหงิดรำคาญ แต่บางเวลารู้สึกสงบนิ่งสบายโล่งโปร่งเบา ฉันใดฉันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในศาลากับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจก็ ไปในทำนองเดียวกัน แต่สิ่งที่จะหลวงพ่อจะชี้บอกแยกแยะให้เห็นก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในใจซึ่งเราเรียกว่าอารมณ์ นะเรียกว่าอารมณ์เป็นสิ่งถูกรู้ แต่ใจตรงนี้ต้องแยกให้ได้ระหว่างใจกับอารมณ์ ระหว่างใจกับสิ่งถูกรู้มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน นะ ใจมีแต่ความรู้มีแต่รู้ แต่อารมณ์เป็นสิ่งที่จรมาเป็นสิ่งถูกรู้ แล้วเมื่อมันไปใจก็รู้ได้ว่ามันไปแล้ว ที่จะให้เข้าใจก็คือว่าใจมันได้แต่รู้ ก็หมายถึงว่า สิ่งใดจรมาในใจใจก็รู้ สิ่งใดดับไปแล้วจรออกไปแล้ว ใจก็รู้ ตรงนี้เป็นสาระสำคัญก็คือต้องแยกให้ได้ระหว่างใจกับอารมณ์ ทีนี้ถ้าเราแยกไม่ได้เราก็จะหลงว่าใจเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เช่นใจโกรธใจหงุดหงิดใจโล่งใจโปร่งใจเบาสบาย ความโล่งความโปร่งความเบาสบายอันนั้นเป็นอารมณ์ไม่ใช่ใจ แต่ใจรู้ได้ว่ามันโล่งมันโปร่งมันเบาสบาย ถ้าเป็นอย่างนี้ เราลองมาเทียบกับศาลาซึ่งเหมือนกับใจ ศาลา มันไม่เคยตำหนิติเตียนใครที่ขึ้นมาในศาลานี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่จะว่าจะเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นคนมีอายุเป็นคนหนุ่มคนสาว ศาลาไม่เคยพูดไม่เคยบ่นเรื่องคนที่ขึ้นมาบนศาลา แม้กระทั่งหมาแมว ตุ๊กแก อยู่ในศาลา ศาลาก็ไม่เคยบ่นไม่เคยพูดไม่เคยตำหนิใดๆกับสิ่งที่ เข้ามาในศาลา แล้วก็บางครั้ง ไม่มีอะไรเข้ามาในศาลาเลย ศาลาก็ไม่เคยยินดีไม่เคยยินร้ายกับสิ่งที่เข้ามาในศาลา นะเพราะนั้นเรื่องใจก็เหมือนกัน ใจมันเป็นสภาวะธรรมเป็นสภาพธรรมะที่มีอยู่จริง ที่รับรู้อารมณ์ได้ แต่อะไรที่เข้ามาในใจใจไม่เคยบ่นไม่เคยพูดไม่เคยว่าไม่เคยตำหนิ ได้แต่รู้อยู่นั่นแหละ นะ แต่การที่บ่นพึมพำในใจอย่างโน้นอย่างนี้อันเนี้ยไม่ใช่ใจ เพราะใจคุณสมบัติคือรู้อย่างเดียว นะไม่อาจจะมีปฏิกิริยาอาการได้ แต่ปฏิกิริยาอาการอันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเท่านั้นเองแล้วใจก็ รู้ เพราะฉะนั้นใจคุณสมบัติของใจคือรู้อย่างเดียวที่เรียกว่ารู้ซื่อๆรู้ซื่อๆนั่นแหละคือใจ รู้ตามความเป็นจริงอะไรเกิดขึ้นในใจใจได้แต่รู้ ใจได้แต่รู้นะ ทีนี้เรามาโยงกับภาคปฏิบัติ คือถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ ก็จะหลงหมายความว่าพยายามรักษาอารมณ์ ป้องกันอารมณ์บ้างละรักษาบ้างเพื่อที่จะไม่ให้อะไรเกิดขึ้นในใจ โยมลองดูว่าถ้าเป็นศาลานี้ ศาลามันจะป้องกันคนไม่ให้ขึ้นในศาลาได้ไหม คำตอบก็คือว่าไม่ได้ ถ้าคนจะขึ้นมันก็ต้องขึ้น คนจะลงไป ก็ต้องลงไป ศาลาก็ไม่ทำอะไรนะ หมาขึ้นมา ศาลาก็ไม่เคยว่า จะไปห้ามหมาบอกหมาอย่ามาขึ้นบนศาลานะ มันก็ห้ามไม่ได้ถ้าหมามันจะขึ้นมันก็ต้องขึ้น แมว มันจะขึ้นมาศาลาจะไปห้ามแมวบอกว่าอย่าขึ้นมาก็ห้ามไม่ได้ เพราะนั้นเมื่อไปเทียบกับใจแล้วเนี่ยใจเนี่ย จะไปห้ามว่าอารมณ์อะไรจะเกิดขึ้นในใจอย่าเกิดนะอย่าเกิดนะ ห้ามไม่ได้ สิ่งที่ใจทำได้ก็คือได้แค่รู้ ได้แค่รู้จริงๆสิ่งถูกรู้ทั้งหมดทั้งสิ้นที่ปรากฏเกิดขึ้นในใจอันนั้นน่ะ ต้องแยกให้ออกว่ามันไม่ใช่ใจ ใจจึงได้แต่รู้ ความทุกข์ทางใจที่พวกเราประสบกันบอกว่าทุกข์มากเลยทุกข์ทุกข์ทุกข์ ไม่สบายใจเลยหงุดหงิดเลย วิตกกังวล อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจไม่ใช่ใจ แต่ใจก็รู้ได้ว่า มีความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นแล้วมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นอาการเนาะมันไม่ใช่ใจ แยกให้ได้อย่างนี้ จริงๆพวกเราก็มีประสบการณ์จากการได้ยินได้ฟังมาเยอะแล้ว ว่าใจได้แต่รู้ ใจรู้อะไรได้บ้าง รู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจทั้งหมดทั้งสิ้น รวมถึงรู้สิ่งที่ไม่ได้เกิดในใจด้วย เรียกว่าที่พวกเราเรียกว่าใจนิ่งใจว่าง เนี่ยก็ใจรู้ กายเคลื่อนไหวก็ใจรู้ กายเคลื่อนไหวใจรู้เพราะฉะนั้นใจจึงไม่ใช่กาย แต่ใจคือ รู้ กายเคลื่อนไหวใจรู้กายหยุดนิ่งใจรู้ นะแล้วก็ร่างกายมันก็ทำหน้าที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดชีวิต มันเคลื่อนหยุดเคลื่อนหยุดอยู่ตลอดชีวิตแต่ใจได้แต่รู้ เพราะนั้นกายกับใจจึงเป็นคนละส่วนกันต้องแยกให้ออก เมื่อแยกออกเสร็จแล้วเนี่ยก็เนี่ยที่เรามาฝึกสติเนี่ยจริงๆอ่ะเราก็ฝึกก็โอเคถูกต้องแล้วฝึก แต่ว่าเพื่อให้เกิดปัญญาก็คือต้องแยกรูป กายคือรูป ใจคือจะเรียกว่านามก็ได้ อาการที่เกิดขึ้นในใจจะเรียกว่านามก็ได้ นะ อะไรมาเป็นตัวแยกอะไรมาเป็นตัวรู้ว่าอันนี้เป็นรูป อะไรเป็นตัวรู้ว่าอันนี้คือนามก็คือใจนั่นเอง นะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเป็นผู้แยก แต่ที่ผ่านมาหลงเอาตัวเราไปแยกกายแยกจิต แยกรูปแยกนาม แต่ความจริงใจต่างหากที่เป็นผู้ แยก ผู้เห็น คำว่าผู้เนาะ มันไม่มีตัวตนเนาะแต่เวลาใช้คำว่าผู้ผู้ผู้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีตัวตน แต่จริงอะเวลาเราพูดเนี่ยมันเป็นคำสมมติเรียก ว่ามีผู้กายใจเป็นคนใจเป็นคนรู้ใจเป็นคนดูเห็นไหมใช้คำว่าคนแต่จริงๆอะ ใจไม่มีลักษณะเป็นคน นะคือไม่มีลักษณะเป็นคนแต่ ถ้าลักษณะของใจจริงๆคือมันไม่ปรากฏอะไรเลย เป็นได้แต่รู้ สิ่งที่ปรากฏ มันไม่ใช่ใจเพราะใจสามารถรู้สิ่งที่ปรากฏได้ อย่างที่อยู่ในตัวเรา โยมลองพิจารณาตามนะว่า แม้กระทั่งตอนนี้ที่กายที่เคลื่อนหยุดเคลื่อนหยุดอยู่เนี่ย อันนี้ใจรู้ แล้วเมื่อเกิดมีความรู้สึกในทางกายเช่นหนักๆตึงๆ ปวดๆไม่เมื่อยอันนี้ก็ใจรู้ นะ รู้สึกเหน็บๆรู้สึกคันรู้สึก ร้อนวูบวาบอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นี่คือใจทั้งหมดที่เป็นรู้ นะ แล้วอารมณ์ในใจขณะนี้ เช่นอาจจะมีความเบื่อเบื่อมาก เบื่อมากแล้วอยากให้พ้นวันนี้ไปเร็วๆนะไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้กลับบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ใจรู้ นะ อารมณ์ความสงสัยความลังเลความง่วงเหงาเหงานอนนิวรณ์ทั้งห้าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในขณะปัจจุบันใด ใจก็เป็นสิ่งที่มารู้อารมณ์นี้ เพราะใจเนี่ยมันจึงรู้แจ้งรู้จริง รู้จริงทุกอย่างรู้ตามความเป็นจริง ว่าความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นน่ะนั่นแหละคือเป็นธรรมะ เป็นความจริงเป็นสัจจะซึ่ง จะต้องเรียนรู้ให้แจ่มแจ้งว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งที่เป็นรู้ทั้งเป็นสิ่งถูกรู้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เรียกว่าสัพเพธัมมา อนัตตา คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะทั้งที่เป็นสังขาร นี่กายก็เป็นสังขาร เวทนาก็เป็นสังขาร จิตที่เป็นอาการที่มันคิดมันนึกมันรู้สึกก็เป็นสังขาร และก็ธรรมทั้งปวงก็คือกายทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะทั้งร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ก็คือ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา ตรงนี้คือหัวใจของการปฏิบัติธรรมคือ ต้องเข้าใจความจริงว่าสัพเพธัมมาอนัตตาคือธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวตนไม่ควรถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ลองพิจารณาดูสิว่าที่ผ่านมาเนี่ยยึดถือกายยึดถือจิต ยึดถือธรรมะ ว่าเป็นเราเป็นเราเป็นของเรา การปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์โดยแท้จริงจะต้องเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง ถูกต้องยังไงถูกต้องว่ามันไม่ใช่เรามันไม่เป็นเรา ลองสำรวจดูนะว่าเราปฏิบัติธรรมมา6 คืน 7 วัน ยัง ยึดมั่นถือมั่นในกาย ในจิตหรือเปล่าว่าเป็นเราว่าเป็นของเราหรือ ไม่ยึดแล้ว รู้ว่าเป็นสักแต่ว่ากายสักแต่ว่ารูปสักแต่ว่านาม นะตรงนั้นถ้ายังเข้าใจไม่ได้ก็ต้องต่อยอดพัฒนาขึ้นไปก็โดยการเจริญสติ เจริญสติสติเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็ท่ามกลางและก็ถึงที่สุด ต้องอาศัยสติทั้งนั้น แต่ถ้าลำพังเพียงสติอย่างเดียว มันไม่พอมันจะต้องมีปัญญาด้วย เพราะการพ้นทุกข์ที่แท้จริงต้องพ้นทุกข์ด้วยปัญญา นะ ไม่ได้พ้นทุกข์เพราะ การให้ทานการรักษาศีลมีแค่มีสมาธิมันจะต้องมีปัญญา ปัญญาคือเข้าใจตามความเป็นจริงว่า สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราไม่ควรยึดถือว่าเป็นเราว่าเป็นของเรา เมื่อถ้าเข้าใจในปัจจุบันขณะนี้ ลองพิจารณาพร้อมกันเอาเป็นว่าขณะนี้เข้าใจถูกแล้วว่าเนาะ มันเป็นแค่ร่างกายเป็นแค่จิตใจเป็นแค่รูปธรรมนามธรรม เป็นแค่สภาพธรรมะ มันไม่มีเราอยู่จริง แต่ที่มีเราเพราะว่าเข้าใจผิด ไปหลงผิดยึดถือมาเป็นตัวเป็นตน เพียงแต่เข้าใจถูกแล้วไม่ยึดถือแล้วความเป็นตัวตนก็ไม่มีอยู่จริง เมื่อความเป็นตัวตนอยู่ไม่มีอยู่จริงความเป็นเราไม่มีอยู่จริง เพราะนั้นไม่มีใครกลับบ้านเลยวันนี้ ไม่มีใครกลับบ้าน เพราะความเป็นเราได้ตายอยู่ที่วัดป่าสุกโตแล้ว จึงไม่มีใครกลับบ้านจึงเหลือแต่ รูปธรรมนามธรรมที่มันต้องเคลื่อนไป ไม่มีใครกลับบ้าน อย่างเนี้ยเรียกว่าตายแล้ว ตายจากความเป็นเรา ตายจากความยึดมั่นถือมั่น ตาย นี่ก็เรียกว่าตายครั้งที่หนึ่ง เรียกว่าตายก่อนตาย ตายครั้งที่สองก็คือขันธ์ห้าแตกดับ รูปธรรมนามธรรมมันแตกสลายไป อันนั้นตายครั้งที่สอง แต่ยังไงก็ตามเนาะ ถ้าตายได้ครั้งที่หนึ่งก่อนก็คือเรียกว่าตายก่อนตายสุดยอดแล้ว จากนี้ไปไม่มีผู้ทุกข์ ไม่มีผู้เกิด ไม่มีผู้แก่ ไม่มีผู้เจ็บ ไม่มีผู้ตาย ไม่มี มีแต่สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ปรากฏแล้วก็ผ่านไปดับไปหมดไป แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นมันไม่ใช่เรา มันไม่เป็นเรา อันนี้ก็เป็นการต่อยอดในทางปัญญาที่ลึกซึ้ง ถ้าเข้าใจตรงนี้ไม่ได้ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องผ่านไปดับไป ไม่ว่าจะเกิดทางกาย ลองพิจารณาร่วมกันก็คือว่าความปวดความเมื่อยของเมื่อวาน หรือเมื่อวันก่อน ที่เราเดินจงกรมกันก็ดียกมือกันก็ดี เกิดอารมณ์มากมาย แต่สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในขณะปัจจุบันนั้นๆ แต่มันไม่มีในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มันก็เป็นแค่สภาพธรรมะที่อันใหม่ที่กำลังปรากฏขึ้น อันเก่าดับไปแล้ว ไปแล้วไปรับไม่กลับมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้แค่สิ่งเกิดสิ่งดับที่มีอยู่ในปัจจุบัน ให้เห็นด้วยสติปัญญาในปัจจุบัน เห็นมัน รู้มัน แล้วก็ไม่หลงเข้าไปยึดถือไปเป็นเรา เห็นที่หลวงพ่อคำเขียนบอกว่าเห็นแล้วไม่เป็นก็คือสิ่งนี้ เห็นอะไรก็ได้ แต่ไม่หลงเข้าไปเป็นนะ เห็นกายก็ไม่เข้าไปเป็นกาย เห็นจิต เห็นอาการทางจิต ก็ไม่เข้าไปเป็นผู้เป็นอาการนั้น ให้ได้แต่รู้ได้แต่เห็น ต้องรู้ด้วยใจ รู้ซื่อๆนะ การรู้ซื่อๆ ก็ลองไปพิจารณาดูนะ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด เวลาได้ยินคำว่าให้รู้ซื่อๆ มันคล้ายๆว่าจะไปบังคับตัวเองเนี่ย ให้สักแต่รู้คือไม่คิดไม่นึก ให้มันรู้ตามรู้ซื่อๆเลย อย่างนี้ผิดหมดเลย มันผิดตรงไหนที่เข้าไปแทรกแซง ไปสะกดจิตเป็นผู้ไม่คิดไม่นึก ให้มันรู้อย่างเดียว ผิด เพราะอะไร การไปแทรกแซงมันก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อกระทำ เห็นไหม กระทำให้มันรู้ซื่อๆ แต่ความจริงอ่ะ ใจอ่ะ มันรู้ซื่อๆของมันเองได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องไปแทรกแซง มันรู้ซื่อๆอยู่แล้วมันเป็นเองอยู่แล้ว แต่ถ้ามีการแทรกแซงชัดเจนเลยมีการปรุงแต่ง ปรุงแต่งคือพยายามความพยายามนี่ก็เป็นความปรุงแต่ง แล้วก็เหนื่อยยากลำบาก แต่ถ้าไม่ต้องพยายามอะไรก็คืออยู่เป็นปกติ นะจะเดินจะนั่งจะนอนก็อยู่เป็นปกติก็หมายความว่าอยู่ในศีลในธรรม ไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำผิดศีลอยู่อย่างปกติ ส่วนอื่นๆที่มันเกิดขึ้นปรากฏขึ้นเนี่ยมันต้องรู้ได้ อย่างนี้เรียกว่าการปฏิบัติธรรมแบบ ไม่ลำบาก แต่การปฏิบัติธรรมด้วยความลำบากเนี่ยจะต้องไปลองผิดลองถูก ไปฝืนไปบังคับพวกนี้ลำบากหมดเช่นเวลาเดินจงกรมอ่ะ โยมลองเทียบกันดูเนาะ ถ้าเดินตามปกติเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้เก๊กไม่ได้เก่งอะไรมันเดินปกติ แต่เราภาคปฏิบัติปั๊บเริ่มเกร็งแหละ ตัวแข็งแหละ เห็นไหมมันลำบาก แต่ถ้าเดินอย่างปกตินะเดินปกติเนี่ยใจมันก็ทำหน้าที่รู้อยู่แล้ว มันรู้เช่นเดินแล้วร่างกายโคลงเคลงร่างกายไหวๆอย่างงู้นอย่างนี้มันก็รู้ไปหมดแหละ แล้วเดินไปมันก็คิดไปเดินไปก็คิดไปใจก็รู้ นะแต่มันต้องเริ่มต้นต้องฝึกนะฝึกแบบผิดๆนี่แหละเพื่อจะได้รู้จักรู้จักกาย รู้จักกายเคลื่อนไหวรู้จักความคิด รู้จักการ บังคับรู้จักการแทรกแซงรู้จักไปหมดเลย แต่ตอนหลังเมื่อรู้จักแล้วเนี่ยใจเนี่ยพอมันรู้จักแล้วเนาะใจก็จะรู้ได้เองว่ามีพฤติกรรมทางกายอย่างนั้น มีพฤติกรรมทางจิตใจอย่างนั้น ใจก็ได้แต่รู้ รู้แล้วไม่ได้ยึดถือสิ่งใดเพราะสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด เกิดขึ้นแล้วผ่านไป เกิดแล้วผ่านไปเราไม่ต้องไปทำให้มันผ่าน แล้วไม่ต้องทำให้มันเกิดด้วยซ้ำ ลองสังเกตเองลองสังเกตดูว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายล้วนแต่เกิดเองทั้งสิ้น แล้วเวลามันดับไปมันก็ดับไปทั้งสิ้นเลย ไม่มีใครเป็นผู้ทำเกิดไม่มีใครเป็นผู้ทำดับ ไอ้ตรงที่รู้ว่าไม่มีใครเป็นผู้ทำเกิดไม่มีใครเป็นผู้ทำดับ ตรงนี้แหละจะเข้าใจเรื่องความไม่ใช่เราขึ้นมา เพราะไม่มีเรามีส่วนได้เสียกับสิ่งที่เกิดสิ่งที่ดับเลยมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ตามธรรมชาติ มีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็เกิดไม่มีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็ไม่เกิดก็แค่นี้เอง เพราะงั้นก็ ที่พวกเรามาปฏิบัติธรรมเนาะก็ได้ฝึกฝนมา รู้อารมณ์ต่างๆแล้วแล้วก็ให้ต่อเนื่อง นะอย่าทิ้ง จะเดินจะนั่งจะนอนก็ให้รู้สึกตัวรู้ถึงความมี ความมีก็คือรู้ถึงว่ากายมีอยู่ รู้ถึงความมีก็คือเวทนาที่เกิดขึ้นในกายก็รู้ว่ามันมี เวทนาที่เกิดขึ้นในจิตในใจความสุขความทุกข์ความวิตกความมงทุกอย่างเป็นอารมณ์เป็นสิ่งเป็นเครื่องรู้ของสติหมดเลย นะก็ฝึกให้ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆเล่นๆอย่างที่ได้ยินนะฝึกไปเล่นๆรู้เล่นๆนั่นแหละ นะแล้วก็ได้ยินได้ฟังแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดปัญญาเองว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเช่นนั้นเอง ไปบังคับไปแทรกแซงมันไม่ได้นะเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายไปเป็นเช่นนั้นเอง ความสุขความทุกข์ความวิตกกังวลก็เป็นเช่นนั้นเองนะ ปฏิบัติไม่ได้เลือกเพื่อจะเอาแต่อารมณ์ดี มันเลือกไม่ได้ แล้วก็ไปเกลียดอารมณ์ไม่ดี การเกลียดแบบนี้ก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งคือเป็นความไม่ชอบ ความไม่ชอบแล้วก็ผลักไสมันก็เป็นกิเลสเป็นตัณหาก็ยิ่งเพิ่มทุกข์เพราะนั้นหลักการของมันก็คือเพียงแค่รู้ซื่อๆตามความเป็นจริงในปัจจุบันเท่านั้น ปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะ อดีตมันล่วงไปแล้วมันก็เป็นแค่เรื่องราวเป็นแค่ความจำได้ มาเรียบเรียงเป็นเรื่องเป็นราวแต่ในปัจจุบัน มันรู้เป็นขณะปัจจุบันปัจจุบันมันจึงไม่มีทุกข์อะไรนะเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมเป้าหมายสูงสุดคือเพื่อ พ้นทุกข์ นะทุกข์มีอยู่แต่ไม่ต้องเป็นทุกข์ แค่นี้ก็จะพ้นทุกข์ได้นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา วันนี้ก็หลวงพ่อก็พูดตามสมควรกับเวลาก็ยุติลงเพียงเท่านี้